สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ ในวันที่ สิบเก้า เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแนวทางนะครับลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับแนวทางนะครับ ก็เป็น ก็พูดไปแล้วเนาะนะครับเป็นการคิดการคำนวณนะครับ การวิเคราะห์ตัวเลข วันนี้ก็ไม่ได้เอาแนวทางเก่ามาให้ดูนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ด้วยเนาะวันนี้ก็ลงแนวทางให้ไม่ทันนะเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยสบายด้วยเนาะ ครับ ก็ต้องลงแนวทางให้สมาชิก เอฟ ซี นะเดี๋ยวท่านไม่มีแนวทางเล่นกันเนาะนะครับนำไปใช้กัน นะครับ ครับก็มาดูเนาะเรามาดูลาวทีวีนะครับวันนี้ผมให้ชุดวิน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้านะครับสำหรับลาวทีวี ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเลขเด่น ผมให้ที่ศูนย์กับหนึ่ง เน้นในที่เลขศูนย์นะครับ จอดไปสามชุดเนาะนะครับศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์ห้า นะครับ สามตัวผมจับให้สองชุดนะครับ ห้าศูนย์สาม แล้วก็ห้าหนึ่งสาม หนึ่งสามก็คือเลขเด่นอีกตัวนะครับศูนย์สามก็เนี่ยผมเน้นในที่ศูนย์สาม จะจอบศูนย์สี่ก็จับที่ศูนย์สี่แล้วก็จะเป็นห้าศูนย์สี่ หรือห้าสี่ศูนย์ก็ได้ ครับ หรือห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าก็ได้นะครับก็จับเอานะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว เอช ดี นะครับลาว HD ชุดวินนะครับ สามสี่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ สามสี่ เก้าศูนย์หนึ่ง เลขเด่นนะครับสามกับสี่ ผมเน้นในที่เลขสี่นะครับ จอสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามตัวผมจับให้สองชุดนะครับเป็นหกสี่ศูนย์ แล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์นะครับท่านไม่ชอบตัวที่ผมจับมันก็จับตัวใหม่ก็ได้เนาะสามตัว จะเป็นหกสี่เก้าเจ็ดสี่เก้า หกสี่หนึ่งและเจ็ดสี่หนึ่งก็ได้นะครับ เน้นในที่เลขสี่ ก็ตามนี้เนาะนะครับสำหรับเรา HD กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้จุดวิน ไว้ที่ แปดสี่ ศูนย์หนึ่งสอง เลขเด่นนะครับแปดกับสี่ ผมเน้นในที่เลขแปด ใครชอบเลขสี่จับที่เลขสี่เนาะผมเน้นที่เลขแปดถ้าเป็นสี่ก็เป็นสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะครับถ้าจับทั้งหมดก็จะเป็นหกชุด ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับแล้วก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับอย่าลืม ก็จะเป็นแปดศูนย์ แปดหนึ่ง ก็แปดสอง สามตัว จับไปที่สี่ แปดศูนย์ ห้า แปดศูนย์ สองชุดเนาะ เน้นที่เลขแปด ตัวที่ผมเน้นก็คือแปดศูนย์ ครับก็มีแค่นี้นะครับ ใครรับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ สิบเก้า เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ